เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับคุณผู้ชมแอบทุกคนกันด้วยนะครับผมอ่ะตอนนี้ครับคุณอยู่กันกับเกมของ Minecraft นะครับกับในซีรีส์ Pixelmon นั่นเองนะครับผมเย้ กับ part ที่สามกันแล้วนะครับอ่ะ ก็อ่ามาต่อกันดีกว่านะครับผมสำหรับ part นี้นะครับ ซึ่งอ่าความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับผมเราทิ้งท้ายเอาไว้ว่าอะไรนะ <laughs> จำไม่ได้แฮะนะครับอ่ารู้สึกว่าผมจะทำบอลใช่ไหมแต่ว่าอ่าผมมีความคิดใหม่นะครับพอดีผม อ่าลองไปหาข้อมูลมานะครับก็คือไอ ไออานาเอเทลของเราเนี่ยนะครับอ่าคือผมไปหาข้อมูลแล้วนะครับผมไอเต่าน้อยของเรานะครับมันชื่อว่านาเอเทลนะฮะผมโอ้โห คือในที่สุดอ่าเต่าเราก็มีชื่อแล้วนะครับ <laughs> กับนกน้อยเนี่ยผมซึ่งก็คืออ่ามุกุรุนั่นเองนะครับอ่าคือนาเอเทลเนี่ยมันจะพัฒนาร่างตอนที่เลเวลสิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็ครับผมมุคุโระนะครับจะอ่าพัฒนาร่างนะครับตอนที่เลเวลสิบสี่เท่านั้นเองนะครับก็คือสามารถอ่าพัฒนาร่างได้เร็วมากนะครับผมโดยมุคุรุนะครับผมจะพัฒนาเป็นอ่ามุคุเบิร์ดนะครับส่วนนาเอเทลนะครับผมจะพัฒนาเป็นอ่าฮายาชิกาเมะนะครับผมน่าจะใช่ชื่อนี้นะครับโอเคมา เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมผมกะจะไปอ่าเก็บเลเวลนะครับจนทั้งสองอ่าลูกรักของผมพัฒนาร่างนะครับแล้วก็กะจะลองไปหาจับคอยคิงมาด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ครับผมอยากได้โปเกมอนตัวหนึ่งนะครับผมมันเป็นโปเกมอนจระเข้นะครับผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะลองหาดูแล้วกันนะครับเพราะว่าอ่าใน patch ใหม่นะครับผมคือผมไปดูตัวอย่างของ patch ใหม่ของ Pixelmon มานะครับคือเขาจะ อ่าเปลี่ยนอ่าตัวเกมเป็น หนึ่งจุดสิบ แล้วนะครับผมโอ้โหคือแบบน่าเล่นมากนะครับแล้วใน patch ใหม่นี่คืออ่าเขาจะ remodel พวกโปเกมอนต่างๆแบบอ่าเยอะมากๆนะครับผมเรียกได้ว่า น่าน่าเล่นสุดๆนะครับโอเคเดี๋ยวลองหาดูแล้วกันครับแต่ผมอยากได้คอยคิงมากๆเลยนะวิโอ้โห อ่าผมผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าไอ้โปเกมอนจระเข้เนี่ยมันจะเกิดตอนกลางคืนหรือเปล่านะครับคือตอนกลางคืนกับตอนกลางวันเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับผมโอเคมา เดี๋ยวก็ระหว่างที่เราจะหาก็ระหว่างที่เราหาคอยคิงเดี๋ยวเราก็แบบเดินทางนะครับผมเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับอุ้ยเจอแมวน้อยครับผมเราจะสู้ไหวไหมอ่ะลองดูแล้วกันไปเลยนายเทลชึบไม่บ้าปลาไม่โดนตัวโคตรเล็กเลยนะครับเนี่ยไอ้นายเทลเอ้ยตัวเองจะเล็กไปไหนเรียบร้อยอ่าไปเลยแอปซอส ทำอะไรโอ้โห แรงมากๆพุ่งชนไปเลยนายเทลโอ้โหเรียบร้อยพุ่งชนไปอีกพุ่งชน อเรียกได้ว่ามันแทบจะไม่สวนกลับเลยนะครับเนี่ยไปต่อพุ่งชนอีกโอ้โหโคตรแรงแรงอีกที่พุ่งชน <laughs> มีอยู่ท่าเดียวไอ้บ้าพุ่งชนออกพุ่งชนไปเรื่อยพุ่งชนไปเรื่อยเออไปไปไปพุ่งชนจนมันตายไปเลยอือโอ้โหติดนอนหลับด้วยครับไอ้บ้าโดน skill นอนหลับไม่เป็นไรเราขอเปลี่ยนเป็นมุคุรุมันเลยมุคุรุใช้ท่า Wing Attack แรงขึ้นมานิดนึงไปต่อ โอเคเรียบร้อย up level แล้วค่ะแต่ว่าอ่าในเทลเราติดสถานะนอนหลับนะครับผมเว้ยแต่ว่าอ่าผมไม่โดน damage จากการ battle เมื่อกี้เลยนะครับเนี่ย <laughs> คือไอ้โปเกมอนเมื่อกี้คือแบบเรียกได้ว่าไม่น่าจะมี skill โจมตีเลยมั้งนะครับเพราะว่าเขาไม่โจมตีเราเลยนะครับเนี่ยโอเคมาเดี๋ยวฮิวก่อนนะครับเพราะว่าอ่านายเทลเรานั้นนอนหลับอยู่นะครับผม คือผมอยากอ่าจับคอยคิงตอนนี้มากนะเพราะว่าเรามี Dark Ball นะครับผมเอาไว้จับอ่าโปเกมอนในยามกลางคืนนะครับอ่าเดี๋ยวจะลองหาดูแล้วกันครับว่าจะมีคอยคิงแถวนี้ไหมนะครับผมก็ เมื่อกี้ไปก็ยังไม่เจอนะครับเนี่ยอ่ารู้สึกว่าตอนนี้โปเกมอนเริ่มเกิดในน้ำแล้วนะครับต้องมาดูนะครับผมว่าจะเจอกับคอยคิงหรือไม่นะครับเนี่ยโอเคครับเอ้ย เออเจอเป็นโกเอ่อโกดีนนะครับโกเอ้ยเจอเจอเจอคอยคิงแล้วใช่ไหมว้าวคอยคิงอู้ รู้สึกว่าคอยคิงจะมีการ remodel ด้วยนะครับอุ้ยเดี๋ยวจะอู้ คอยคิงว่าสิบเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะขอขอเดี๋ยวโอ้โหกูเกือบลืมเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจมน้ำตาหรอกไอ้บ้าโอเคโอเค อ่าประมาณนี้นะแล้วก็โอเคเลยนะครับผมคอยคิงเวลสิบเก้านี่ครับก็เรียกได้ว่าพุ่งชนไปเลยลูกลูกพี่ลูกน้อง ไปต่อพุ่งชนไปอีกในเทลเอ้ยเดี๋ยวนะถ้าเป็นธาตุน้ำต้องเจอกับธาตุพืชอ่ะ เอ้ยได้อยู่นะไปเลยแอปซอสอย่าตายนะเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยไปเลยดักบอล จับคอยคิงมาให้ได้เออได้ไหมได้ไหมคอยคิงคอยคิงของฉันคอยคิงเฮ้ยโอ้โห เรียบร้อยแล้วเว้ยเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แบบมีประสิทธิภาพมากนะครับคือจับยามกลางคืนพร้อมกับ อ่าจับคอยคิงนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวขอดู stat โอ้โหเป็นสาย defense ครับ นี่เอ้ยไม่ใช่เป็นสายโจมตีครับผมนี่แหละที่ต้องการครับผมโอ้โหโคตรจะแจ่มแมวเลยครับมีอยู่สองท่าเท่านั้นเองนะครับผมเป็น Tackle กับ Slash นะครับกับ Splash นะครับผมโอเคมา อ่าคอยคิงนะครับผมจะพัฒนาร่างเป็นอ่าเกราดอสนะครับตอนที่เลเวลอ่ายี่สิบนะครับผมโอเคมาเดี๋ยว part นี้เราจะพัฒนาร่างให้ครบทุกๆตัวเลยแล้วกันนะครับผมน่าจะจำแมวอยู่เหมือนกันนะครับในคลิปนี้โอเคเดี๋ยวขอฮิวก่อนเดี๋ยวขอฮิวก่อนนะครับได้เวลาฮิวแล้วคุณจอนครับผมมาฮิวโปเกมอนโอเคโอ้โหสามบอลสับสไตล์นะครับ คือสามตัวนี้แบบใช้คุราบอลจับมาเลยนะครับเนี่ยโอเคมาเรามาเก็บเลเวลกันดีกว่านะครับอ่าคอยคิงอัพง่ายไหมครับเนี่ยดูจากเลเวลแล้วอุ๊ย อี เอ็กซ์ พี อ๋อน่าจะต้องเก็บจากแรกใหม่เลยนะครับเนี่ยคือมันก็เรียกได้ว่าเพิ่งอัพเวลมานะครับของควายคิงตัวนี้ครับเอ้ยเจอโอ้โหเวลห้าเซตโจจะครับคอยคิง tackle ปลาน้อยพุ่งชนปลาน้อยพุ่งชนเรียบร้อยครับได้มายิบสี่ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากๆนะครับอ่าโอ้โหกูเก็บกูเก็บยันชาติหน้าเลยบางเนี่ยไอ้บ้าเฮ้ยเจอเจอเจอว้าวเวลยี่สิบยี่สิบโอ้โหออกมาเลยอ่าต้องเปลี่ยนตัวครับผมเป็นมุคุรุนะครับไปเลยมุคุรุอุ้ยจะโดนโจมตีมุคุรุ Wing Attack อือเข้าอยู่หน่อยนึงไปต่อ Wing Attack อ่าลองจู่โจมสายฟ้าเข้าไหมหนอโอ้โหมันมันไม่เข้านะครับเนี่ยต้องโอ้โหเดี๋ยวมุคุรุโอ้โหเดี๋ยวมันเก่งมันเก่งมากๆเออไหวไหมครับเนี่ย จะเปลี่ยนตัวใช่ไหมครับไม่เอาโอ้โหตายเลยครับลืมไปว่าอ่า speed ของมุคุรุเรามีน้อยนะครับโอ้โหจะโดนตีโดนตีโอ้มันตีแรงมากโอ้โห แพ้แน่นอนเลยครับ คือผมว่าเราไม่น่าสู้ไหวนะครับเนี่ยมันเก่งไปอะเออเออเออ มาจิครับก็อย่าหวังได้ว่าจะสู้ได้ไอ้บ้าคอยคิงของฉันตายแน่นอนคอยคิงฉันโอ้โหเรียบร้อยครับสามโปเกมอนสุดเทพของเราครับอ่าพ่ายแพ้แล้วนะครับ <laughs> โคตรกรากเลยครับโปเกมอนเราครับไม่เป็นไรถือว่านี่จะเป็นทีมของเราครับผมอ่าผมก็อาจจะใช้ทีมนี้ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับผมโอเคหรือไม่ถ้าแบบจะเปลี่ยนทีมใหม่ผมก็กะจะเปลี่ยนทั้งทีมเลยอะไรเงี้ยนะครับอ่าก็น่าจะแจ่มอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยโอเคครับผมอู้มี เอ็น พี ซี มากมายเลยนะครับอุ้ยอู้หูนั่นมันอ่าเฟโรใช่ไหม <laughs> เสียงร้องเสียงร้องนะครับผมโอเคอ่าก็โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ my god Solar Beam เหรอโอ้โหมี Solar Beam ขายครับ คือเรียกได้ว่าเป็น skill ที่แบบแจ่มมากๆเลยครับผมแต่มาขายตั้งหมื่นหนึ่งอ่ะกูจะเอาตังค์มาจากไหนครับเนี่ย โอ้โหขาย Solar Beam เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยไอ้นี่ขายได้ขายเลยแล้วกันนะโอ้โหขาย Solar Beam หนึ่งหมื่นเลยเหรอ อยากได้อะครับคือมันเป็น อ่าเรียกได้ว่ามันเป็นของที่แจ่มมากๆนะไอ Solar Beam เนี่ยโอ้โหแต่ผมไม่มีตังค์อะดิครับไอ้บ้าเอ้ย โอเคช่างมันช่างมันเฮ้ยโอ้โห คุณจุนซ่าครับผมคงไม่มาขโมยของแล้วครับ <laughs> โอเคไปดีกว่านะครับผมอ่าโปเกมอนพวกนายอยู่แถวไหนกันหนอเราเอ้ยอะไรอะเมื่อกี้ <laughs> เหมือนมีอะไรเอ้ยแลต้าอ่า แลต้าเอาขอคิงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆพัฒนาไปทีละตัวเลยแล้วกันครับ อาจจะพัฒนาไม่ครบสามตัวนะครับในคลิปนี้ก็เดี๋ยวอ่าค่อยว่ากันแล้วกันนะโอเคโอเคหาเก็บเลเวลดีกว่านะจ๊ะครับผมสโนโบเหรอมาเลยเอ๊ะไม่ใช่ดีกว่าอันนี้มันสนาปูโอเคอ่าคอยคิงจะสู้ไหวไหมครับลองดูอุ้ยคอยคิงก็สู้ได้อยู่นะไปเลยคอยคิง tackle ไปอีกโอ้โหโคตรแจ่มอ่ะมึง มึงเวลสิบเก้าเนี่ยเฮ้ยคอยคิง โอ้โห สู้ไม่สมเป็นสิบเก้าจุดสิบห้าคอยคิงไปเลยเรียบร้อยนะครับอ๋อเดี๋ยวเจอโปเกมอนเซ็นเตอร์ด้านหน้าโคตรเยอะนะครับผมผมเริ่มอ่ารู้สึกไม่ตื่นเต้นกับไอ้พวกโปเกมอนเซ็นเตอร์แล้วครับ <laughs> คือเจอบ่อยกันไปนะบางทีโอเคมา อ่า Wing Attack โอ้โหมันไม่เข้าเลยครับสงสัยน่าจะแพ้ทางกันนะครับเนี่ยงั้นต้องพุ่งชนอย่างเดียวครับพุ่งชนไปอย่างไปเลยพุ่งชนไปเลยพุ่งชนไปเลยไปเลยพุ่งชนไปเรื่อยๆครับ พุ่งชนไปอีกโอเคสนับบลูนายต้องแพ้ฉันแล้วแหละพุ่งชนไปโอเคจากนั้นก็จู่โจมสายฟ้าเรียบร้อยเอ้ย double team ว่ะโอเคเอามาเลยนะครับเอามาแทนท่านี้แล้วกันเนาะมาเฮ้ยเจอแอปเปิลคอนสีเขียวแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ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 สนับบูอีกตัวหนึ่งครับมาเรามาสู้กันดีกว่านะสนับบู เพื่อที่จะเก็บเลเวลเก็บเลเวลเอ้ยเดี๋ยวนะ อ่าบุคุรุอีกแค่เวลเดี๋ยวก็อัพตอนนี้ไหวครับโอ้ยต้องเรียบเก็บเวลแล้วทั้งนั้น Wing Attack เอ้ยไม่ได้เลยว่ะมันแพ้ทางต้อง Attacker อย่างเดียว เออจะได้แบบอุ้ย กูโดนอะไร <laughs> เป็นเลยตายไปเนี่ยไอ้บ้าเลยไม่เป็นไรสู้ต่อได้อืนายเทลกูก็โคตรเก่งเลยครับไอ้บ้าโอเคไปเลยนะอุ คอยคิงฉันเลือกนายคอยคิงคอยคิงฉันเลือกนายนายต้องสู้ไหวสิเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องคอยคิงคอยคิงนายคือฮีโร่ของฉันคอยคิงไปอีกเอาเรื่องเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะคอยคิงยังไงยังไงยังโอ้โห เรียบร้อย คอยคิงโคตรฮีโร่เลยครับผมตบตาเรียบครับคอยคิงตัวนี้นะครับ <laughs> โอเคโอ้โหคอยคิงเราโหดมากนะครับเนี่ย โอ้โหดูดิคือแบบเจอโปเกมอนเซ็นเตอร์สองที่แล้วคือมีโคตรเยอะเลยนะครับเนี่ย คือคอยคิงสามารถทำให้มันกลายเป็นอ่าปลาย่างได้โดยการเอามาลงลาวานะแต่ผมไม่ค่อยชอบแบบชอบร่างธรรมดามากกว่าครับอู้เดี๋ยวเดี๋ยว โปเกมอนเซ็นเตอร์สามที่เลยเหรอวะโอ้โหโคตรเยอะครับแถวนี้โอเคเรียกว่าฮิวได้อย่างแบบอ่าเยอะแยะมากมายนะครับเนี่ยโอเคครับจัดการฮิวเลยแล้วกันครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันไม่มีคุณจรแล้ววันเนี้ย คุณจรหายไปไหนบ้าโอ้โห โอเคหาเก็บเลเวลต่อดีกว่านะครับผมอย่างน้อยขอแค่ตัวเดียวครับที่จะพัฒนานะครับเฮ้ยเดี๋ยวเราเจอไมนันหรือแม็กดันปะเนี่ย นายคือแม็กดันหรือไมนันอ๋อพัซเซิลไอ้บ้าโอเค อ่า Wing Attack ได้ไหมโอ้โหได้อยู่ก็ได้อยู่นะพุ่งชนล่ะแรงขึ้นไหมเออโอ้โห พุ่งชนแรงกว่าครับน่าจะแพ้ทางเว้ยติด paralyze ไอ้บ้า อ่าติดชาโอ้ติดชาแล้วตีไม่ได้เลยเหรอเฮ้ยตีได้อยู่ตีตีอยู่แต่ว่าตีอ่าเบาลงอู้เรียบร้อยเอาไปอู้ เรียบร้อย มุคุรุ พัฒนาร่างอะไรเนี่ยมุคุรุอิสอ่าพัฒนาร่างแล้วเหรอฮึบฮึบฮึบ มุคุรุพัฒนาร่างกลายเป็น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 โอ้โหโคตรยืดอื้อหือกลายเป็นมุกคือเบิร์ดละแค่ เรียบร้อยมุกคือเบิร์ดแต่ว่าตัวเล็กพอตัว คือตัวเล็กมากเว้ยไอ้มุคเบิร์ดตัวนี้ครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเรายิ่งเล็กยิ่งชอบนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไรบ้าเลยโอเคนะครับได้มุครุมาแล้วเย้พัฒนาร่างนะเว้ยเฮ้ยกลายเป็นมุครุสุดแสนจะน่ารักอุ้ยโอ้โห นี่มันการบูน่าจะเป็นร่างสุดท้ายของไอตัวอ่านับบูเมื่อกี้นะครับผมโอ้เป็นช้างน่ารัก ใช่ช้างปะวะ <laughs> โอเค อย่างน้อยก็พัฒนาร่างตัวหนึ่งนะครับผมในคลิปนี้ครับโอเคนะครับผมมาไหนลองดู stat มุคุรุดีครับเอ้ยไม่ใช่มุคเบิร์ดแล้วเว้ยเขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับผมก็ แจ่มไปเลยนะครับแต่ผมยังเครื่องไอ speed อยู่นะครับผมคือสายอ่านกเนี่ยมันต้องบินเร็วไงนะครับแต่ปัญหาคือ speed มันดันน้อยสักอันครับก็จะแปลกหูแปลกตาเลยครับไม่เป็นไรอ่าต่อไปก็เอาเป็นเกียราดอสแล้วกันนะไปเอ้ยกูปากเลยไอ้บ้าเอ้ยอ่าได้เหมือนกันอ่ะไปเลยคอยคิงพุ่งชนอ่าก็สู้ไหวอยู่อู้เดี๋ยวมันฮิวมันฮิวมันฮิวอีกทีนึงก็ได้อยู่นะคอยคิงคอยคิงพุ่งชนอ่าอีกทีเดียวขอแค่ทีเดียวอย่างเรียบร้อยคอยคิงฉันโอ้โหเวลขึ้นช้ามากอะคอยคิงไม่นะ ไม่น่าละคอยคิงนะต้องทำไปได้สิคอยคิงโอเคเฮ้ยเจอแกนบัฟว่ะแต่ว่าไอ้แกนบูดิโอ้โหเวลห้าห้าไอ้บ้า ลองปาบอลสักลูกไหมเผื่อจับได้ <laughs> มันคงจะฟุกอยู่หรอกไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยเจอตำรวจไหนไปดูซิไปดูซิคุณตำรวจอ่าเอ้ยอ่าเอ้ยเป็นโอ้เจอเทรนเนอร์โอ้โหเลเวลสามสิบสองใครจะไปสู้ล่ะครับไอ้บ้าเวลโคตรเยอะเลยเว้ยเอาไปคอนว่ะว่าเก็บมาหน่อยก็ดีครับเผื่อได้เอาไป ไอ้ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะตัวอะไรอ่ะเฮ้ยโคตรน่ารักเลยครับต้องไปดูต้องไปดูต้องไปดูครับผมโอเคโอเคอ่ะเก็บเอ้ยพีเจียนเอ้ยพีเจียนอุ้ยพีเจียนอยากจับอ่ะ เออแต่ถ้าผมใช้มันจะตายไหมเนี่ยมาลองดูสักท่าหนึ่ง อ่ะหวังว่าจะไม่ตายนะโอเคโอเคโอเค อยากจับนะครับผมไปเลยโปเกบอล จงมาให้ได้พีเจียนฉันจะจับแกพีเจียนได้ไหมได้ไหมพีเจียนให้ได้ให้ได้เฮ้ยได้โอ้โห จับพีเจียนได้แล้วครับผม เฮ้ยอันนี้มันพีจอนหรือพีเจียนไว้ล่างแรกไม่รู้ดิลืมชื่อครับโอเคแต่ก็ถือว่าจับได้เลยครับ แต่อาจจะไม่รู้ดินะครับผมคือผมอาจจะใช้คือผมใช้อ่ามุคเบิร์ดหรือว่าพีเจียนเดียววะเดี๋ยวขอดู stat ก่อนครับโอเป็นสาย defense นะครับผมก็โอเคดีนะครับคือผมจะใช้คุรุหรือว่าใช้พีเจียนดีวะ แต่เอาจริงๆคือผมชอบมุคุรุมากกว่าครับอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเวลโอ้โหสี่สิบสามไปบ้าโคตรเยอะเลยนะครับเนี่ยเอ้ยเจอเทรนเนอร์ว่ะ นั่นคือใครครับเนี่ยอ่าเป็นผู้หญิงครับโอ้โหเวลสามสาม ทำไมผมจะแต่เทรนเนอร์เวลสามสามวะไอ้บ้าเอ้ยเจอโกดักโกดักโอ้โห วิวเยอะแน่นอนครับเราไม่ยุ่งแล้วกันนะโอเคเราไปต่อดีกว่านะครับผม อ่าแต่ผมคงไม่ใช้ไอพีเจนหรอกนะครับก็เพราะว่าเรามี อ่าธาตุบินอยู่แล้วครับโอเค คือจริงๆเนี่ยผมชอบอ่าบุคเบิร์ดมากกว่าอยู่แล้วนะครับผมโอเคมาเฮ้ย นั่นมาสีดำนี่นะเก็บมาเก็บมาเก็บมา เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เรียบร้อยนะครับอ่ะแล้วโปเกมอนมันหายไปไหนหมดไปครับเนี่ย เฮ้ยเจอเจอเจอไอ้นี่อ่าเอ้ยเจอเจอมันจะหนีไปแล้วโอเคไปเลยโปเกมอนอ่า tackle เออได้อยู่นะโอเคโอเคโอเคไปอีกทีนึงก็แจ่มอยู่นะมาอีกทีนึงพุ่งชนเอ้ยเดี๋ยวมันจะตายแล้วนี่หว่าอ่าไหวไหมเนี่ยเอ้ยคอยคิงของฉันไหวไหม ต้องได้สิคอยคิงเออเรียบร้อยค่ะ คอยคิงแสนโหดนะครับผม ไปต่อดีกว่านะจ๊ะโอเคจ้าอ่าเอ้ยน้ำมันอ่าเหมือนว่าเห็นอ่ามุคุรุ <laughs> คือชื่อมันนั่นเหมือนกันสักกันครับคือเรียกชื่อยากมากว่าไอ้โปเกมอนเนี่ยโอเคเอ้ยเจอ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 โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเจออีกแล้วว่าไอ้สตาร์ลี่เนี่ยลองจับดูไหมเผื่อได้แบบ stat ดีครับคือผมอยากได้ speed ดิปัญหาอ่ะเดี๋ยวลองจับดูนะครับผมโอเค tackle อือ อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันครับถ้าไม่ได้ก็ฆ่าทิ้งแม่มเลยนะครับโอเคเฮ้ย เอาชิบหายกูแพ้ไอ้บ้าไอ้ไม่ได้ attack เอ้ย เอาตายเลยไอ้บ้าเอ้ย <laughs> นั่นพลาดพังไปฆ่าเขาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ยังไงเนี่ยมาสู้อยู่เหรอ อ่าเขาสู้อยู่เหรอครับ อ่าอ๋ออ๋อเขาสู้กับอ๋อเขาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวแต่ผมผม อ่าเขาสู้อยู่หรือเปล่าวะเนี่ยเหมือนเขาสู้อยู่เลยอะเดี๋ยวผมจะลองปาดูนะครับผมอ่าโอเคสักท่าหนึ่งไม่น่าตายหรอกมั้งฮึบเอ้ยอีกทีหนึ่งนะไม่น่าตาย เอ้ยชึบโอ้เรียบร้อยเลยไอ้บ้าเอ้ยเอาเวลสิบมาอ่าเปลี่ยนตัวแล้วกันนะเอาเป็นอ่ะ อ่ามุคุรุเอ้ยมุคุเบิร์ดชื่อโคตรงง Wing Attack ไม่ตายอู้เกือบตายโอเคมาลองจับดูฮะเผื่อ อาจจะได้ speed มาเนี่ยผมผมอยากได้ speed มากเลยนะ หวังว่าจะติดนะฮะผมอุ้ยแต่ว่าน่าจะเออติดเอ้ยโอ้โห กูคงจะสู้ครับไอ้บ้าเอาดิผายมันสู้อ่ะมันสู้ไม่เอาไม่สู้ไม่เอาเออเรียบร้อยโอเค stat ล่ะเป็นสายอะไรอ่าสาย speed โอ้โห อย่างนี้เลยครับที่ต้องการงั้นเดี๋ยวเราขออาเปลี่ยนตัวแล้วกันนะเดี๋ยวขอไม่ใช้ไอ้ตัวนี้แทนแล้วกันนะเดี๋ยวสตาร์เอ้ยเดี๋ยวมุคเบิร์ดผมจะขอเก็บไว้ครับผมคือผมต้องการสาย speed นะครับสำหรับนกเนี่ยผมก็ตามนั้นนะครับเฮ้ย นั่นมันสตาร์ลีกแล้ว ทำไมทำไมสตาร์ลีกมันมีเยอะจังวะเนี้ยโอเคมาเดี๋ยวเราจะทำการเก็บเลเวลอ่า คอยคลิกให้อัพนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวปิดคลิปนี้นี้แล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวอ่าค่อยมาหาเก็บเลเวลอ่ามุคุรุนอกรอบแล้วกันนะโอเคไปเลย มันจะสู้ไหวปะวะน่าจะไหวอยู่นะเวลยี่สิบสี่โอ้โหไอ้ไหวก็บ้าเลยครับไม่เป็นไรเรายังมี อ่าเรายังมีนี่อยู่ครับโอเคเรายังมีอ่ามุคเบิร์ดอยู่ครับผมเออแต่จะว่าไปตั้งแต่เราจับมานี่เรายังไม่เคยจับพลาดเลยนะใช่ไหมคือคือจับติดทุกตัวเลยครับคือแบบโคตรโชคดีเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวกูสู้ได้ไหมครับเนี่ยมาน่าจะพอไหว อือหือกูตายเลยบ้า อ่ายังเหลือที่อยู่ครับมันจะไหวหรือเปล่าครับมาคอยให้ไหวเหอะโอ้โห อย่าตีฉันนะ เออไม่ยังยังไม่อยากแพ้อุ้ยอ่าถือว่ายังได้อยู่นะฮึบ โอ้เดี๋ยวมาเล่นเนเทลนายต้องชาร์จสิเนเทลเออเนเทลสุดยอดมากเนเทลอีกทีนึงฮึบได้แล้วเนเทลขอแค่ทีเดียวเนเทลเออเออนายเจ๋งมากๆนายเทล คอยคิงฉันล่ะเป็นไงคอยคิงโอ้โหคือกว่ามึงจะอัพนะครับเนี่ย คือชาตินี้กูจะอัพไปครับเนี่ยอ่าต้องการอีกพันสี่เลยเหรอโอ้โหอีกนานเลยนะครับเนี่ย มันจับทัน part นี้หรือเปล่าวะเอ้ยเจอโซลาอาร์คว่ะครับ โอ้เป็นโปเกมอนที่แบบอ่าชอบมากนะคือแบบเท่มากเลยนะครับแต่เอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยเก่งหรอกนะครับ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวไอ้พวกทีมเนี่ยค่อยจัดแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยไปเอาออกครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่มี พี ซี ครับผม พี ซี จะเป็นที่เก็บอ่าโปเกมอนนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยไปหานะครับ ที่หมู่บ้านเราน่าจะมีอยู่หรอกนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยกลับไปหมู่บ้านเรานะเรามาเก็บเลเวลก่อนแล้วกันนะโอเคไปเก็บเลเวลต่อดีกว่าเนี่ยผมหาเก็บเลเวลดีกว่านะจ๊ะนะจ๊ะครับผมคอยคิงฉันอ่าโซลอาร์คโอ้โหเวลสี่สิบสามไปบ้าใครจะสู้วะครับเนี่ย เฮ้ยเจอดอซี่ดาวซี่ดาวซี่ช้างน้อยจ๋าฉันขอไฟหน่อยพุ่งชนไปเลยแรงมากสู้ๆโอ้ยโอ้ติด sleep ไอ้บ้าเอ้ยไม่เป็นไรเรายังมีมุกคุณรู้อยู่เอ้ยไม่ใช่มุกเบิร์ดเอ้ยอ้าวชิบหาย โอ้ติด sleep สองตัวติดพร้อมกันไอ้บ้าเอ้ยมันเก่งจังวะ เอานี่มาแล้วกันนะโอเคไปเลยเนเทลเอาติด sleep อีกแล้วโอ้โหกูจะอะไรหนาวะเนี่ยไม่เป็นไร เดี๋ยวลองอ่าสู้จนกว่ามันจะหายมันจะหายหรือเปล่าครับโอ้โหติดยาวมากนะครับเนี่ยอ่าหายแล้วหายแล้ว นายสุดฉันแน่นอนถ้าฉันหายแล้วบอกเลยเอ้าทำไม tackle ไม่ได้ มานี่มุคบุมุคเบิร์ดโอเค attack อ่าโอ้มันจะเก่งไปไหนวะฮึบ อึบอือโอ้โหติดพิษด้วยไอ้บ้าสู้ยากจังเรียบร้อยโอ้โหสู้โคตรยากเลย อ้าวอ่าได้ท่า Razor Leaf ไหมครับผมไปท่าเถาวัลย์ครับอ่า เอามาเปลี่ยนกับวิสดอร์แล้วกันนะเพราะว่า <laughs> ดูเหมือนว่าวิสดอร์จะแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวไปเก็บเลเวลต่อดีกว่าครับ เฮ้ยเจอเนี้ยเจอเนี้ยเอ้าเดี๋ยวเออเออเนี้ยปะทะแรตต้าอ้าวเนี่ยโอ้โห เมื่อกี้อ่าหนูเจอกับแมวครับผมคือเนี้ยมันเป็นโปเกมอนแมวครับแล้วก็เมื่อกี้แรตต้าเป็นโปเกมอนหนูครับ <laughs> คือแมวตบหนูสบายเลยครับเนี่ยศึกประชันระหว่างหนูแมวโอเคมา tackle เออเอาเดี๋ยวโอ้ลืมไปคอยคิงสติดนอนหลับอยู่โอเคเนี่ยต้องสู้ไม่ได้คอยคิงอืมก็แจ่มอยู่นะคอยคิงไปเลยคอยคิงจ๋าตรงชนะให้ได้อือ พุ่งชนไปคอยคิงคอยคิงเรียบร้อยเอ้ย <gasps> พัฒนาร่างแล้วคอยคิง นี่แหละที่ต้องการครับผมนี่แหละครับผมอะไรกันเนี่ยอ่าคอยคิงกำลังจะพัฒนาร่างฮึบฮึบ ยิ่งใหญ่อลังการแต่การตรา โอ้โห โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ มาแล้วเกราดอส yes ในที่สุด เกราดอสฉันก็มาแล้วนะครับผมซึ่งเกราดอสที่ผมสามารถขี่ได้นะครับอ่าขี่ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาโอเค อ่าเราสามารถขี่เกราดอสได้นะครับผมโอ้โอ้ my god นะครับแต่คงต้องไปขี่ในน้ำนะครับผม เพราะว่ามันเป็นโปเกมอนน้ำนะคงมาขี่บนบกไม่ได้หรอกนะครับอ่าซึ่งเกราดอสเนี่ยผมสามารถเอาไปปิ้งลาวาได้ครับให้มันอ่าเปลี่ยนสีนะครับแต่ว่าผมไม่ชอบไงคือผมชอบอะไรที่แบบมันดั้งเดิมดั้งเดิมอยู่แล้วครับโอเคเดี๋ยวปิดคลิปแล้วกันนะเดี๋ยวขอฮิวแล้วก็กลับไปที่บ้านก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนนะครับแล้วบ้านเราอยู่ทางไหนวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยโถ่เอ้ย โอเคบ้านเราอยู่ทางโน้นนะครับผมอ่ากลับบ้านเรากันดีกว่านะครับหลังจากห่างหายอ่าจากบ้านมาประมาณ <laughs> ตั้งแต่ต้น part เลยครับ <laughs> คือเปิดมานี่ก็ออกจากบ้านแล้วเนี่ยผมเรียกได้ว่าอ่ารอบนี้เราอ่าผจญภัยอย่างเมามันครับได้อ่าโปเกมอนที่พัฒนาร่างมาสองตัวนะครับแล้วก็ได้อามุครุนะครับผมที่เป็นสาย speed นะครับซึ่งผมต้องการสาย speed อยู่แล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าแจ่มไปเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ได้อ่า พีเจียนมาด้วยนะครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวปลูกอ่าไอเปคอนก่อนแล้วกันนะไอเปคอนมีอยู่สองลูกใช่ไหมโอเคก็อุ้ยโอ้โห โตเยอะมากเลยครับเนี่ยโคตรจะแจ่มแมวเลยครับอ่าเดี๋ยวปลูกก่อนเดี๋ยวปลูกก่อนนะครับผมเดี๋ยวขอปลูกไอเปคอนก่อนแล้วกันนะโอเคโอเคโอเคไอเปคอนอู้สีดำเยอะมากนะครับเนี่ยอ่ะ ปลูกให้หมดเลยนะครับเอ้ยเดี๋ยวมีสีขาวด้วยนี่หว่าลืมเห็นลืมเห็นอ่าเรียบร้อยแล้วก็ทำการกินนะครับแครอทสุดแสนจะอร่อยนะครับผมโอเคยำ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 อู้อ่าพืชผักก็เริ่มโตแล้วนะครับเนี่ยก็เรียกได้ว่าแจ่มไปเลยนะครับอ่าเลยมาตั้งอยู่เก้าร้อยฮะเราซื้อบอลเพิ่มแล้วกันนะอ่าผมขอซื้อบอลหน่อยครับโอ้โห ซื้อได้ไม่กี่ลูกเองอ่ะมาซื้อได้กี่ลูกวันเนี้ย โอเคเดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันนะอ่ามีคนบอกว่าถ้าซื้อบอลสีแดงอ่าสิบลูกนะครับเราจะได้ Premier Ball มาหนึ่งลูกครับผมก็น่าจะเป็นแบบประมาณว่าโปรโมชั่นนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะรอแบบเก็บตังค์พันแปดนะผมเพื่อที่จะซื้อรวดเดียวแล้วกันนะน่าจะคุ้มกว่านะเพราะว่ามันจะได้อ่า Premier Ball มาด้วยไงนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะโอเค แล้วก็ไอ้เครื่องนี้ครับคือเครื่อง พี ซี นะผมที่ผมบอกครับคือมันสามารถเก็บเอาไม่ใช่นี่หว่าไอ้บ้าไอ้เอ้ย ไม่ใช่เครื่องนี้เหรอเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อเหมือนมันจะอัพใหม่เนี่ยครับผมน่าจะต้องทำเครื่อง พี ซี เองหรือเปล่าครับไอ้บ้าเอ้ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไอ้บ้ากูลืมไปนี่มันโปเกช็อปไอ้บ้า <laughs> ลืมไปว่านี่มันโปเกช็อปอ่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะไม่มันไม่มีเครื่อง พี ซี ว่ะเหมือนว่าเขาจะอัปเดตใหม่ครับผมเขาน่าจะเอาอ่าเครื่อง พี ซี ออกจากโปเกมอนเซ็นเตอร์หรือเปล่านะโอ้โหเรียกได้ว่าแย่เลยครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีเครื่อง พี ซี ในโปเกมอนเซ็นเตอร์เว้ยแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเขาเอาออกแล้วครับผมก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยอ่าทำมาแล้วกันครับสำหรับเครื่อง พี ซี เนาะโอเคก็เอาเป็นว่าผมคลิปนี้ครับขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวโชว์ อ่าเกราดอสก่อนเกราดอสก่อนอ่าแล้วก็อ่าเจ้า มุคุรุเอ้ยมุคเบิร์ดนะครับผมโอเคนะครับก็เอาเป็นว่าครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับอ่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ
Caroline, Caroline, see Caroline, all the guys would say she's mine.